สบายดีปะลุงสบายดีสุขุทุกคนสมองสุบอนสบายดี เอฟ ซี แถวแพง พ่อพ่อกันแล้วปะลุงกับซ่อมคนมันนา เมื่อนี้ก็ได้เสียมมาปะลุงเลย มากับ เมียคือเก่าปะลุง
สบายดีป่าลุง
น้องมวย ไปใส่น้องมวยหามื้อนี้
ขุดจิรอ
หาขุดจิรอปะลุงเลย
มาแต่หาเฮ็ดแล้วก็พักผ่อนจักหน่อยแล้วก็มาขุดจิรอป่าลุงเลย
ตอนนี้ประมาณจักโมงน้องมวย
ประมาณบ่ายสอง
บ่ายสองแล้วก็ให้ลูกชายเพิ่นอยู่นำตากับยายคือเก่าปะลุง พาเมียมาหลอกคุจิรอพอได้กินแรง จะได้กลับมาเบิ่งมาส้มกันเนาะว่ามันสิได้หรือบ่ได้เมื่อนี้มากับน้องมวยสองคน ไปเบิ่งกันเลยปะลุงเอ้ยแต่บ่าวขวัญก็คัดของมาคือการปะลุงเมื่อนี้ หวังว่า สิให้มันได้สิหลายเนาะ กับ น้องมวยเพิ่น มาผสมผสานกันว่ามันสิได้หรือบ่ ไปเบิ่งไปชมกันเลยปะลุง มาเบิ่งกันต่อเลย กับควายจิหล่อน้องมวย โอ้ย หาหลอกขุดตามทุ่งไร่ทุ่งนา หลังจากที่บ่เกิน อีกบ่เกินประมาณ สี่ห้าวันปะลุง ประมาณสี่ห้าวันบ่าวขวัญก็สิได้ ทำการตกตะกร้าเนาะ ตกก้าปะลุงเอ้ย แล้วก็คือสิอยู่ไร่อยู่นาพุ่นแหล้วเนาะบ้านนี้ เพราะว่ามันเข้าสู่หน้าไร่หน้านาแล้วช่วงนี้ ว้าตอนได้แล้วถึงแล้วปะลุง
ใหญ่จริงๆ
ใส่น้องมวย
ตัวหน่อยตัวใหญ่ ปนกัน คนลายเนาะ มันรู้สึกเสียเสีย
อืม ทางด้านนั้น เพิ่นเผากะกันเนาะปะลุง เพิ่นทำการตกกะแล้วตะกะเพิ่น อื้อหือ ยังแต่บักควันนี่แหละปะลุงเอ้ยบ่ทันตกกะตกมุกน้ำหมู่
ด้วยเสียงตัวน่ะ
มากับสีภรรยาสองคนปะลุงมื้อนี้จักสิมานหรือบ่มานเพิ่นว่าเปลี่ยนเสียมซะก่อนเด้อเพิ่นว่า
อืม ตัวนี้ว่าสวยสวย
สวยๆก็จะมาเปลี่ยนเอาของข่อยได้
เปลี่ยนเหรอ โอ้เหมือนจิหล่อเลย เดี๋ยวโตใหญ่คือทางนะ พัดคุด
ใส่น้องหมวย ปะลุงมึง ไปไปไปบ่อน ทางกุกหวาพู บ่อนเฮาเห็นพู้นแหละ บ่เลยเออ มันสิได้หรือบ่
โอ้ย
ถึงแล้วบ่โอ้ยถึงแล้วบ่ลุงถึงแล้ว
จิหล่อคือบ่เห็นให้ตื่นเต้นจักดีเลย
ใส่น้องหมวย มาให้เบิ่งโตที่ออดดีๆเด้อ โอ้ยเนาะ เนี่ยนี่ ร้อยโตมันสิเต็มของอยู่บ่ ไปกันต่อเลยปะลุงเอ้ย มาฮอดบ่อนแล้วบาดนี้ นี่แหละปะลุงเอ้ยควายจิหล่อ บางอัน เอฟ ซี เพิ่นก็สิบ่ฮู้เนาะว่าควายจิหล่อเป็นแบบใด จังซี่แหละ มันขุดดินขึ้นมาปะลุงเอ้ยเพื่อให้เป็นควายเนาะ
อันนี้เอาโต๊ะไข่แหน่อยู่
อย่างนี้ว่าโตใครแน่ว่าซั่น ใส่น้องมันมาเบิ่ง อืม
มีโต๊ะสีมันจะไข่อยู่เลย
อืมถึงแล้วบาด
ถ้ามันปิ่นหัวออกมาก็สิเห็นหนวดมันสีแค่นี้ ถ้ามันปิดก่อนออกมาก็สิเห็นอันนี้นี่
อู้ตัวใหญ่เด้อน้องหมวย ตัวใหญ่อยู่วะ
เออตัวใหญ่ในนี่เนาะมันมันมันมีอันนี้เด้ มันกินหมากอันนี้
มันกินหมากให้ปะลุงเอ้ย เป็นล่าท่าทางการขุดของน้องหมวย โอ้ตื่นเนาะ
ช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงหากินกันเลย สิมีแต่คิดหากินเลย
มื้อนี้ร้านๆก็บ่ได้มานำดอกปะลุงเอ้ย แต่ก่อนว่าร้านมันสิมานำ น้องดอกซ้อนน้องจักรจันทร์คือเก่านั่นแหละทีมงานเฮา ทีมงานหลานๆเพิ่น ทีมงานหาอยู่หากิน มื้อเช้านี่ก็พากันตะลุย ไปผู้แลโคกป่าแต่บ่ทันแจ้งพู้นล่ะปะลุงเอ้ย
โตตื้นแล้วก็ใหญ่กว่าบ่อนนั่นอีก นี่นี่มันก็รวยเลย มันก็รวยแล้ว บ่เห็นหู มาขอยขุดเสียมนะเจ้าสิบ่ได้เลยเอ้ย
มาฮอดนี่มาเปลี่ยนเอาเสียมบ่าวขวัญอีกเลย
เดี๋ยวข่อยขุดตัวนี้ซะข่อยขุดไว มันจังได้กิน
ไว้และตอนข่อยถ่ายคลิป
มันจังได้กินเฮ้ยเอ้ย เมื่อสุดนี้นี่สิบ่เสียขี้คอบ่เลย ว่าแม่ใหญ่เพิ่นบ่มักแล้วก็เฮาก็เวลากินเฮาก็สิเสียขี้คอเอา เอาฮูนไปทางใดนี่ อ่ะฮูเสีย นี่ไงลอย
เจอฮู้มันอยู่บ่
มีแต่หายไป
อื
โอ้ย
ม
ตัวหน่อยแท้ควายหน่อยกับตัวหน่อย พุดไก่มันเรื่องไม่ได้เครือเฮ้ย ก็หลุดเลย
ถ้าเห็นฮู้เนาะมันก็สิ หาง่ายปะลุงเอ้ย
อ่ะตัวนี้ขึ้นมีอันหนึ่งออกมา
อืม มีแต่หมด
เอ้า ว้าย มันตัวใหญ่แท้มันตัวผู้บ่นี่
อื้อหือ ตามหูไปปะลุงเอ้ย เสียนแต่หูโจนี่นะ ป้าถึงแล้วซะ
ถ้าบ่ทันฮอดเห็นโตมันแล้วบ่ต้องจกบัดลุงเอ้ยสำหรับผู้ใดที่บ่เคยขุด เฮาก็บ่แน่ใจว่าในหูมันสิเป็นอิหยังเนาะ
บ่ขวัญก็สิพาเอาขุดเนาะมันค่ำแล้วปะลุงเอ้ย จะได้กาถ้าเบิ่งถ้าชมกันตอนเฮากลับว่ามันสิได้หลายได้น้อยส่ำใดเนาะ จะได้กา
เปลี่ยนกันขุด ใช้เวลานี่เป็น เป็นเวลาที่เช้าเมื่อยได้
กิโล
โตบ่ใหญ่แท้เฮ้ยเนาะ
ก็บ่ใหญ่ปานใด
โตมันบ่ขาว ตอนนี้ก็ บ่ได้ถือน้ำมาซ้ำ
ก็คือปะลุงเอ้ย เปลี่ยนกันพุดเมื่อแล้วก็ได้
บ่าวจอยเพิ่นก็ได้ใส่เสื้อแขนยาวปะลุงพา ขุดในแดดบ่ไหวว่าซั่น ต้องส่วนเขาห่ม แต่ว่าควายมันก็สิบ่หลายปานใดเพราะว่าเราบ่ได้เห็นไว้ปะลุงเด้อ มื้อนี้หลานๆบ่ได้มาแต่ก็ว่ามากับผัวปะลุง เพราะว่าหาแนวกิน แนวกินแรง
จะขุดแห้งก็ย่าน
เนี่ยมันอ้าตัวใหญ่เลย
โคตรใหญ่ปะลุงเอ้ย
มึงกดมาดูขาวอยู่
โอ้ ใหญ่เลยเนาะ
อืม ผู้หยิบในอีก
มาหาขุดจิหล่อปะลุงเอ้ยมื้อนี้จักสิพ่อได้ป่นหรือว่าสิพ่อได้แกง ไม่สิพ่อได้แกงหรือว่าสิพ่อได้ป่นก็ยังบ่ฮู้ สบายดี กลับกันแหละปะลุงเอ้ยบาทนี่ หลังจากที่หากันมาอันนี้เป็นของของบ่าวขวัญใส่น้องมวยเพิ่นเบิ่งกันแล้วกันเนาะเอ้า ปะลุงเบิ่งเด้อ มาได้ลายใช้ได้อันนี้ของน้องมวยเพิ่น มาเบิ่งกันเลยปะลุง มาให้ปะลุงเบิ่งเด้อ ของบ่าวขวัญได้ปะลุงนี่บ่แม่นของน้องมวยเพิ่น
โอ้ย โอ้ยเอาไหม
เต้นเพิ่นเอาได้ไหม ลายเติบ พิสูจน์ของน้องมวยกันต่อ แต่น้องมวยโอ้ ใส่ใบตองนำปะลุงคือสิบ่หลายดอก อืมลายแต่ใบตองของเพิ่น
นี่ นี่ นี่เอาออกให้เบิ่ง
ลายแต่ใบตองปะลุงเอ้ย คือสิบ่สู้บ่ควันดอกมื้อนี้
เบิ่งสิ
อ้อเบิดแล้วบ่ อื้อหือ
ไหนหอมแมงมุมพุ่นน่ะ
พอได้กินปะลุงเอ้ยมื้อนี้
นี่อยากให้ปลาลูกสังเกตมันมีค่าสิมา โตมัน
พอได้ป่นเนาะ
โอ้ย
เอาแหละปะลุงพอมาฮอดนี้ก็สมมาพาควรแล้วบ่ควรก็ เสียเวลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้คลิปนี้ก็เหตุเกี่ยวกับ ขุดแมงจิโป่มหรือว่าแมงจิหล่อปะลุงเอ้ย
จนมือด่านมาพู
บางคนเพิ่นก็เอิ้นนักร้องใต้ดินเนาะแล้วแต่ผู้สิเอิ้น จะได้ก็ พ้อกันโอกาสหน้าเนาะปะลุงเนาะสบายดีเฮาสิได้กลับกันแล้วพ่อป้อนข้าวลูกชายแล้ว